เช่นเรามีของรักของหวงอยู่ เดือนนี้จะโดนแย่งชิงของรักของหวงอ่ะ มันดีหรือเสียถูกไหม การโดนแย่งชิง การโดนทำลายของดีของเสีย ไอ้ของของดีของรักของหวงมันไม่ดีอยู่แล้วถูกไหม แต่ถ้าเราอยากจะไล่ไอ้เนี่ยออกไปไวๆ เดือนนี้มันเข้ามาช่วยเร่งปฏิกิริยาทำให้เร็วขึ้น แสดงว่าของเสียที่อยู่ในดวงเราเนี่ยจะโดนแก้ไข ไฟชอบไหม ไฟลบตัวนี้ชอบไหม ชอบซวย ถ้าไม่ชอบดี เอาง่ายๆแบบนี้ก่อน ของรักของหวงโดนทำลาย กับของที่อยากจะให้มันไปจากตัวเรา อย่างไวๆอ่ะ โดนเอาออกไป อ่า เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าอ่านย้อนกลับไปอ่านก่อนว่า ไฟตัวนี้ทำหน้าที่เป็นอะไรในดวง ก่อเกิดไหม ถ่ายเทไหม พิฆาตไหม โชคลาภไหม นะครับ ลองดูที่ว่าเป็นอะไรบ้าง นะ เป็นคู่ธาตุไหม ต่างๆ ถ้า ถ้ามันโดนเอาออกไป เรื่องราวเหล่านั้นก็จะออกไปด้วย อันนี้คือ ระบบพิฆาตน้ำพิฆาตไฟลบ แล้ว ใครที่มีดินลบอยู่ในดวง อ่า ดินลบหรือดินกี้ นะ ดินตัวนี้ก็จะวิ่งเข้าไปหาน้ำ เมื่อกี้น้ำเข้าไปลบ น้ำเข้าไปดับไฟถูกไหม แต่ทีนี้ตรงกันข้ามแล้ว ไอ้น้ำที่อยู่ในดวงเราจะวิ่งเข้าไปหาเดือนจรเอง จะวิ่งเข้าไปจัดการ เข้าไปจัดการตัวนี้ เข้าไปจัดการน้ำ เพราะฉะนั้นใครที่มีดินลบ อยู่ในดวง อาจารย์เน้นราศีบนก่อนนะ ราศีล่างก็พุ่ง มันอาจจะพุ่งขึ้นไป เดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยว่ากัน ใครที่มีดินลบอยู่ราศีบนก่อน นะ ช่องไหนก็ได้นะครับ เดือนพฤษภาคม หลังวันที่ห้าพฤษภาเวลาบ่ายสองโมง ห้าสิบเจ็ดนาทีนะ คุณจะวิ่งเข้าไปจัดการน้ำกุ่ยก็คือน้ำลบ ราศีจรตัวนี้ที่มันจะเข้ามาในเดือนพฤษภาเนี่ยหนึ่งเดือน เท่ากับคุณจะเข้าไปจัดการน้ำ คำถามมีอยู่ว่า น้ำในดวงเป็นธาตุให้คุณให้โทษ ถ้าน้ำในดวงเป็นธาตุให้คุณแสดงว่าเดือนนี้คุณจะมีน้ำมาแล้วคุณพร้อมจะจัดการมันได้อย่างเต็มร้อย ดวงคุณจะโชคดี ต้องดูว่าในช่องไหน ปีเดือนวันยาม เช่นช่องเดือนมีดินลบอยู่ราศีบน แล้วน้ำมา ไอช่องเดือนช่องนี้มันก็จะวิ่งไปจัดการน้ำที่เป็นธาตุให้คุณในดวงก็คือจัดการเป็นของเรานั่นเอง เพราะเวลาน้ำจัดการดินจัดการน้ำเนี่ยดินก็จะเข้าไปโอบอุ้มน้ำมาเป็นเจ้าของไงนึกภาพออกไหมจัดการเหมือนเขื่อนน่ะ เข้าไปจัดการจอเดือนแต่อาจจะมีงานเข้ามา มีหุ้นส่วนเข้ามามีอะไรต่างๆเราก็อ่านตามช่องก็ได้นะครับแต่จะบอกก่อนว่าถ้าน้ำให้คุณ แล้วน้ำให้คุณนะแล้วในเดือนพฤษภาคมนี้ คุณมีดินลบอยู่ในดวง เท่ากับคุณก็จะไปจัดการของชอบ วิ่งเข้าไปหาของชอบวิ่งเข้าไปหาสิ่งดีๆที่มันเข้ามาในหนึ่งเดือน แต่ตรงกันข้ามถ้าน้ำเป็นธาตุให้โทษ คุณมีดินลบอยู่ในดวงคุณจะเข้าไปหาเรื่องหมายความว่าจะเข้าไปทำให้เกิดให้เกิดความเสียหายในในดวงชะตาคุณได้เพราะคุณกำลังวิ่งเข้าไปหาของเสีย นะอย่างเช่น ยกตัวอย่างง่ายๆวิ่งเข้าไปกินกินอาหารทำให้เกิดท้องเสียอะไรยกตัวอย่างเงี้ยเอาจะได้เห็นภาพกับวิ่งเข้าไปกินอาหารได้อาหารอร่อยอารมณ์แบบนี้นะต้องดูก่อนว่าน้ำเป็นธาตุให้คุณให้โทษ น้ำเป็นธาตุให้คุณให้โทษถ้าน้ำเป็นธาตุให้คุณดินที่อยู่ราศีบนก็จะวิ่งไปหาของดี นะช่องไหนล่ะดินอยู่ช่องไหนเราก็สามารถจะทายช่องนั้นได้ เวลาทายดวงจำไว้ว่าอย่าเพิ่งเอาทุกอย่างมารวมกันเอา concept ที่อาจารย์วางทายก่อน อย่างเช่น ภาคีกับอะไร นะภาคีกับอะไรน้ำภาคีกับอะไรในเดือนนี้ตัวเรามีไหมแล้วแปรธาตุเป็นธาตุให้คุณให้โทษ นะแล้วน้ำไปพิฆาตอะไรในดวงเมื่อกี้นะครับน้ำไปดับไฟลบไฟลบเป็นของดีของเสียถ้าของดีซวยแล้วของเสียดวงชะตาจะดีขึ้นเห็นไหมการชงกันเนี่ยมันก็ต้องดูที่ว่าชงของดีหรือของเสียออก ถ้าชงของดีออกคือดวงซวยชงของเสียออกคือดวงดีเอาง่ายๆมันจะสลับกันแบบนี้วิธีคิด นะทีนี้ concept ที่สามก็คือน้ำตัวนี้นะครับเป็นราศีจรจรเดือน ดินกี้ที่อยู่ในดวงเราเนี่ยมันจะวิ่งเข้าไปหาเองเพราะฉะนั้นเราก็จะวิ่งเข้าไปหาน้ำตัวนี้เองก็ถามว่าน้ำตัวนี้เป็นธาตุให้คุณให้โทษถ้าน้ำเป็นธาตุให้โทษ เท่ากับเราวิ่งเข้าไปหาเรื่อง เราก็ต้องเตือนตัวเองว่าในเดือนนี้มันจะมีการหลอกล่อ นะเพราะเพราะน้ำเป็นธาตุให้โทษถูกไหมเราก็ต้องระวังว่าอาจจะมีการหลอกล่อทำให้เราวิ่งเข้าไปหา น้ำตัวนี้และเราทำให้เกิดปัญหาได้นะแต่ถ้าน้ำเป็นธาตุให้คุณแสดงว่า ใครเข้ามาเสนองานในเดือนนี้รับไว้ก่อนเพราะว่ากลายเป็นการที่มีของดีเข้ามาจะได้น้อยได้มากไม่รู้แต่ว่าผลเสียจะน้อยกว่าผลดี อ่ะลองดูว่าน้ำ เป็นของชอบหรือของเสีย อย่างนี้คือ step ที่สามอ่ะทีนี้เข้าระบบ เริ่มซับซ้อนขึ้นแล้ว ให้ดูให้ดีว่าเดือนพฤษภาคมเนี่ย เป็นเดือนอะไรนะครับลองดูนะดูตารางที่อาจารย์ ลงไว้ให้เดือนพฤษภาคมเป็นเดือนมะเสง เห็นไหมเดือนมะเสง มะเสงอยู่ในตารางไหนตารางทิศไตรภาคีทิศธาตุไฟเห็นไหม เพราะฉะนั้นมะเสงเนี่ยทำงานระบบใหญ่นอกจาก อันนี้คือราศีล่างแล้วนะครับ เมื่อกี้ราศีบนจบไปแล้วนะ ราศีบนจบไปแล้วนะ มีเดี๋ยวมีคำถามเดี๋ยวค่อยย้อนไปนะ ราศีล่างก็คือเดือนมะเสงก็คือวันที่ห้าพฤษภาคม เวลา สองโมงห้าสิบเจ็ดนาทีนะ ก็คือเดือนมะเสง มะเสงก็คือ เป็นเดือนมีพลังงานเต็มที่ เพราะฉะนั้นมะเสงจะใหญ่สุดในเดือนนี้ เป็นเจ้าภาพประจำเดือน เป็นไท้ส่วยประจำเดือน นะ เพราะฉะนั้นมะเสง ทำงานระบบใหญ่ ร่วมกับมะเมียกับมะแม่ก็คือเป็นไตทิศไฟ นะ ในดวงใครที่มีมะเมีย หรือมีมะแม่รออยู่ ก็แสดงว่าพอมะเสงเดือนนี้มาจะมาร่วมกับ ของที่อยู่ในตัวคุณ เช่นมีมะเมียอยู่แล้วในดวง มีมะแม่อยู่แล้วในดวง หมายความว่าเกิดปีมะแม่เดือนมะแม่วันมะแม่ยามมะแม่ นะ หรือเกิดปีมะเมีย เดือนมะเมียวันมะเมียยามมะเมียนะครับ หรือมีทั้งมะเมียมะแม่อยู่ในดวงสองตัว แต่ไม่ไม่มีมะเสงอยู่ในดวง พอเดือนพฤษภาคมวันที่ห้านี้มาปุ๊บมะเสงเป็นดาวจรจะวิ่งเข้ามาหา มะเมียกับมะแม่อยู่ในดวง รวมกันเป็นไตรทิศไฟ คำถามคือ ธาตุไฟเป็นธาตุให้คุณหรือไม่ ใครในดวงที่มีมะเมียกับมะแม่ รออยู่แล้ว แล้วมีมะเสงมารวมกับ ของเดิมในตัวคุณ นะ มันจะทำงานแบบพลังงานธาตุไฟเต็มรูปแบบแบบไตรทิศ จะส่งผลพลังงานธาตุไฟเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ กับเดือนจร ถ้าธาตุไฟเป็นธาตุให้คุณ คือเดือนนี้คุณจะเฮงแบบมากๆ แต่ถ้าไฟเป็นธาตุให้โทษ ซวยมหันต์
ไหมไปชื่อไตทิศไฟ
ครึ่งไตรทิศ สามตัวคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองตัวก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
โอเค ก็ยังดี
ใครที่เรียนดวงจีนจดไปด้วยนะ สองตัวคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรืออาจจะเกินหน่อยๆ แต่ข้อแม้ คอนเซปต์คือธาตุไฟเป็นธาตุให้คุณหรือให้โทษ
ให้คุณ
ถ้าให้คุณแสดงว่ามารวมกับเดือนจรแล้วดี แสดงว่าการร่วมมือกันกับดาวจร ดาวจรส่งเสริม จำไว้ว่าดาวจรส่งเสริมจะมีพลังงานใหญ่พอสมควรเหมือนไท้ส่วยประจำเดือนนะครับ จะทำงานภายใน สามสิบ วัน อาจารย์บอกแล้วงานราศีล่างจะทำงาน ค่อยๆก่อตัวขึ้น เช่น โปรเจกต์นี้จะเริ่มต้นในเดือนพฤษภาคมจะเสร็จเมื่อไหร่ช่างหัวมัน แต่เป็นโปรเจกต์ที่ประสบความสำเร็จถ้าคุณชอบธาตุไฟหรือธาตุไฟให้คุณ แต่ถ้าคุณไม่ชอบธาตุไฟหรือธาตุไฟให้โทษ การรวมตัวครั้งนี้จะมีปัญหา เพราะฉะนั้นงานที่คุณทำอะไรไว้ในเดือนพฤษภาคม จะเกิดปัญหาในระยะยาวได้ ต้องดูให้ดี เช่น ธาตุไฟเป็นระบบอะไรได้บ้าง เรื่องของสัญญิงสัญญา เรื่องข้อตกลง เรื่องไอเดียความคิด ไฟอ่ะ เราใครใครเรียนเรื่องดวงจีนจะรู้ว่าไฟนี่หมายถึงอะไร ไอเดียความคิดถูกไหม ข้อตกลงสัญญาอะไรต่างๆ เพราะฉะนั้นต้องดูก่อนว่าในดวงอ่ะ อาจารย์ถึงบอกว่าต้องต้องผูกดวงตัวเองไงว่า ตอนนี้ฉันมีอะไรบ้าง อย่างเมื่อกี้ราศีบนมีอะไรบ้าง มีดินบวก มีไฟลบ มีดินลบ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะกลายเป็นทำงานเร็ว เพราะว่ามันกลายเป็นระบบภาคี กลายเป็นระบบพิฆาตเข้าพิฆาตออก มันจะทำงานเร็วสุดนะ ตามหลักเกณฑ์ของดวงจีน ถ้าราศีล่างคุณมีมาเมียหรือมาแม่อยู่ในดวง นะ เช่นอาจจะมีแค่มาแม่ตัวเดียว พอเดือนนี้มาเสงมารวมกัน มันก็ทำงานครึ่งหนึ่ง ครึ่งหนึ่งก็คือประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไป นะ หรือมีมาเมียอยู่แล้ว เดือนนี้มาเสงมารวมกัน ก็ทำงานครึ่งหนึ่ง นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะ หรือมีมาเมียกับมาแม่อยู่แล้ว แล้วมาเสงมารวมกัน อันนี้คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของไฟที่จะทำงานในดวง นะครับ คำถามคือไฟเป็นธาตุให้คุณให้โทษ นะ แล้วก็อยากจะรู้ว่าไฟตัวเนี้ยทำงานยังไงกับเราก็ย้อนกลับไปดูว่าเราเป็นคนดิถีธาตุอะไร ถ้าถ้าเป็นธาตุน้ำ ถ้าเป็นธาตุน้ำนะ ไฟกลายเป็นโชคลาภ ดินก็เป็นก่อเกิด ถ้าคุณเป็นคนธาตุดิน ไฟก็เป็นก่อเกิด ทองก็เป็นพิฆาต ไม้ก็เป็นถ่ายเท จำได้ไหม ถ้าไฟด้วยกันก็เป็น
เย่เย่
คู่ธาตุ เพราะฉะนั้นต้องย้อนกลับไปก่อนว่าไตรทิศไฟ รวมตัวกับในดวงเราเกิดไตรทิศไฟไหม ถ้าไม่มี ไม่มีมะเมีย ไม่มีมะแม่ ก็จบ อย่างอาจารย์เนี่ยไม่มีทั้งมะเมียมะแม่ ก็ไม่ได้ทำงานเรื่องระบบไตรทิศไฟ ก็ไม่ต้องไปอ่าน ก็ไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะมันไม่ได้ทำงาน นะ แต่ถ้าใครในดวงมันขึ้นอยู่แล้ว แสดงว่าเดือนจรเนี้ยมันเข้ามาจะทำงานรวมกับของที่อยู่ในดวงเรา แล้วแปะ แล้วมันก็กลายเป็นธาตุไฟ เพราะว่าไตรทิศไฟเนี่ยนะครับ มันเป็น เขาเรียกว่าการทำงานแบบระบบใหญ่มาก ระบบใหญ่แบบมหาศาลเลย ตัวเนี้ยไตรทิศไฟตัวเนี้ยนะครับ ภาคีไตรทิศไฟเนี่ยระบบชื่อเต็มเขาเนาะ พลังงานจะใหญ่สุดในขบวนทั้งหมด เพราะฉะนั้นรวมตัวกันแล้ว ถ้ามันเป็นของเสียแสดงว่าต้องระวัง ต้องระวัง เพราะว่ามันคือเรื่องใหญ่แล้ว แสดงว่างานที่คุณจะได้มาเนี่ยเป็นงานใหญ่ แล้วงานใหญ่จะทำให้คุณเกิดความเสียหายแบบเสียเงินเยอะ เสียชื่อเสียงเยอะ เป็นคดีความใหญ่ อะไรอย่างเงี้ย หรือคนกลุ่มที่จะเข้ามาเนี่ยอาจกลายเป็นอะไรต่างๆเนี่ยกลายเป็นเรื่องเสียหาย แต่ถ้าไม่ท่าได้คุณดี เอาง่ายๆนะ ทีนี้ต่อไป มะเสงทำงาน สองอย่าง ดูมะเสงข้อหัวข้อสามเห็นไหม มะเสงนอกจากทำงานในกลุ่มไตทิศไฟแล้วด้านทำงานในไตภาคีทองอีก เห็นไหม มะเสงตัวเดียว มีผลกับดวงชะตามนุษย์ นะในดวงเยอะ อาจารย์เคยบอกแล้วว่านักษัตรใดก็ตาม ที่สังกัดอยู่ในกลุ่มพาหนะ ดวงจีนจะมีกลุ่มพาหนะ กลุ่มคลังสมบัติ กลุ่มแม่ธาตุจำได้ไหมใครเรียนดวงจีน กลุ่มพาหนะ จะสร้างความเสียหายให้กับเราหรือจะสร้างความร่ำรวยให้กับเราก็ไอ้กลุ่มนี้แหละ นะกลุ่มพาหนะมีอะไรอะไรบ้างยังจำได้ไหมก็มีวอกมีมะเสงมีขานมีกุลไง เดือนไหนที่ไปเดือนวอกเดือนไหนที่ไปเดือนมะเสงเดือนไหนไปเดือนขานเดือนไหนไปเดือนกุลเนี่ย มักจะทำให้ชีวิตเรามีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างเยอะลองไปเช็คดวงชะตาดูว่าไอ้เดือนเหล่านี้มันเข้ามาเมื่อไหร่ปุ๊บทำไมเราเหนื่อยเยอะกว่าเดิมปกติหลายเท่าเพราะมันเป็นเดือนที่ทำให้การเคลื่อนไหวในดวงมนุษย์มันทำงานหนักขึ้นนะอย่างเช่นเดือนนี้พฤษภาคมเป็นเดือนมะเสง เพราะฉะนั้น มะเสงทำงานเมื่อกี้เป็นไฟแล้วยังทำงานเป็นทองอีกแต่ข้อแม้ก็คือมีละกาหรือเปล่า มีฉลูไหม ถ้ามีฉลูกับละการออยู่สองตัวมะเสงมาก็คือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไตภาคีทอง คำถามคือเหมือนเดิมทองเป็นธาตุให้คุณให้โทษ ถ้าทองเป็นธาตุให้โทษแสดงว่าการรวมตัวครั้งนี้จะส่งผลเสียให้กับเรา concept concept เดิมเลย อ่ะลองดูนะว่า เรามีละกากับฉลูไหม ลองเช็คดวงเราก่อนลองเช็คดวงเราก่อนเปิดดวงเราฉันมีละกาอยู่หนึ่งตัวฉลูไม่มีแสดงว่า รวมกับมะเสงก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เออ มะเสงกับละการวมกันก็เกิดไตภาคีทอง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ หรือเรามีฉลูอยู่แต่ไม่มีละกามะเสงมาก็รวมกับ มะเสงก็คือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ อย่างของอาจารย์มี มีละกาอยู่อ่าพอมะเสงมาก็รวมกับ ละกา ก็เกิด ทองขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถามว่าทองเป็นธาตุให้คุณในโทษอ่าของอาจารย์เป็นธาตุให้คุณโอเคไป นะเพราะฉะนั้นสังเกตไหมมะเสงเนี่ยรวมตัวกับในดวงอาจารย์เนี่ยมีทั้งให้คุณให้โทษเห็นไหม อ่ามีไหมถ้าเกิดมันมีรวมกับมะแม่กับมะเมียสมมติมันก็ส่งผลให้โทษนะยกตัวอย่างใครในดวงที่มีทั้งมะเมียมะแม่หรือละกาหรือฉลูเนี่ยสมมติอยู่อย่างละตัวเนี่ยแสดงว่าดวงคุณทำงานสองระบบ ทั้งทองและไฟถูกนึกภาพออกไหมเมื่อกี้สมมติดวงคุณมีมะเมียอยู่ตัวหนึ่งมีละกาอยู่ตัวหนึ่งถูกไหมแล้วเดือนนี้เป็นเดือนมะเสงแสดงว่ามะเสงวิ่งเข้าไปหาทั้งอะไรครับทั้งละกาแล้วก็มะเมียทำงานทั้งไฟและทองถามว่าไฟกับทองเป็นธาตุให้คุณในโทษถ้าไฟกับทองเป็นธาตุให้โทษแสดงว่าเดือนนี้คุณหนักสุด ถ้าคุณคุณมีนักษัตรเหล่านั้นอยู่นะ เออ ก็มีแบบนี้ก็มีเห็นไหมเพราะฉะนั้นสรุป ในเดือนพฤษภาคม เอาง่ายๆนะนี่สรุปแบบอาจารย์เลยนะคอนเซปต์อาจารย์เลยนะในเดือนพฤษภาคม คนที่มีคำว่าทอง คำว่าทองอยู่ในดวง คนที่มีคำว่าไฟอยู่ในดวง เดือนนี้จะมีการขยับจะมีการเปลี่ยนแปลงแบบเห็นได้ชัดเลย เช่นเกิดเป็นดิถีธาตุทองหรือมีปีเป็นทองราศีบน ยกตัวอย่างนะหรือมีไฟ ตรงไหนก็ไม่รู้นะครับในดวงเราไม่ว่าจะราศีล่างราศีบน ไม่ว่าทองหรือไฟราศีล่างราศีบนในเดือนพฤษภาคม เดือนนี้จะขยับเยอะ เพราะฉะนั้นคนส่วนใหญ่มีอยู่แล้ว ถูกไหมแต่ต้องถามกันว่าขยับของดีหรือของเสียล่ะ ถ้าขยับของดีแสดงว่าได้ของดีเพิ่มขยับของเสียก็ได้ของเสียเพิ่ม เอาง่ายๆเพราะมะเสงทำงานเป็นไตรภาคีทอง ทองทุกคนในโลกจะขยับ มะเสงทำงานเป็นไตรทิศทองไอ้ไตรทิศไฟ ไฟของทุกคนในโลกก็ขยับ เพราะฉะนั้นเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลง ในสภาวะของภาครวมของโลกค่อนข้างชัดเจนมาก เพราะฉะนั้นใครที่มีไฟกับทองอันนี้มีผลหมดนะครับ สมมุติว่าเราเราไม่มีละกาฉลูเลยแต่ละฉันอยากได้ไตไตภาคีทองในเดือนนี้ก็เปิดลมเข้าทางละกาฉลูเยอะๆหรือไปนั่งทำงานตรงนี้เยอะๆพอเดือนจรมา ละกาอยู่ตรงไหน ละกาอยู่ทิศสองร้อยเจ็ดสิบองศาเราไปอยู่ตรงนั้น เท่ากับเราก็เป็นพวกเดียวกับมะเสงแล้วเราชอบธาตุทองก็กลายเป็นเกิดครึ่งหนึ่งของไต ไตภาคีทองก็ได้นี่อันนี้เราก็เรียนมาแล้วเนาะนึกภาพออกไหมว่าเราอ่ะ ชอบทองแล้วเราก็อยากได้ทองในรูปแบบในทางฮวงจุ้ยเราก็สามารถจะทำ ทำให้มันเกิดทองในระบบฮวงจุ้ยก็ได้ นะครับอันนี้ฟังให้ดีนะ ชอบทองในดวงมีละกาและฉลูแสดงว่ามะเสงมารวมกันให้เกิดประโยชน์ เช่นการทำให้เกิดประโยชน์ กับกับภายนอกเพราะมะเสงคือดาวจรถูกไหมมะเสงคือดาวจรในดวงฉันไม่มีไม่เคยมีมะเสงเลย ดาวจรเข้ามาในเดือนพฤษภาคมหลังวันที่ห้าแสดงว่าการทำอะไรก็ตามหลังวันที่ห้าจะเกิดการร่วมมือกันให้เกิดประโยชน์อันยิ่งใหญ่ ก็ต้องย้อนกลับไปอ่านอีกว่าแล้วทองตัวนี้เป็นอะไรในดวงเช่นเป็นพิฆาตก่อเกิดถ่ายเทเราสามารถจะทายอีกว่าร่วมมือกันแล้วเป็นถ่ายเทอาจจะได้งานดีขึ้นเป็นก่อเกิดมีผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยขึ้นเป็นโชคลาภอาจจะได้เงินมากขึ้นเป็นอะไรในดวงก่อนอันนี้คือคำถามข้อแรกนะครับแต่ ข้อที่สองนะฟังให้ดีนะแต่ในดวงมีกุล อยู่ เพราะมะเสงกับกุลชงกัน พอเข้าใจไหม แต่อย่าลืม อาจารย์เคยบอกแล้วว่าการรวมตัวของภาคีอันยิ่งใหญ่จะแก้ชงได้ เพราะฉะนั้นเหมือนจะมีปัญหาเหมือนจะ ทำให้เกิดปัญหาในช่องนั้น อย่างกุลอยู่ในช่องอะไรครับอยู่ในช่องเดือนสมมติอยู่ในช่องเดือนพอมาเสงมันจะมาชงกุลแต่มันเหลือไปเห็นละกากับฉลูอยู่ แทนที่มันจะมาชงกุลมันจะเบี่ยงเบนกลายเป็นมาร่วมมือเพราะฉะนั้น เอาง่ายๆทายได้เลยว่า ความคิด ไม่ใช่ความคิดนะหมายถึงว่าคนที่เคยจะทำร้ายเรา คนที่เคยจะทำให้เราเสียหายเปลี่ยนความคิดกลับมาร่วมมือกับเราสร้างให้เกิดประโยชน์กับเราและก็เขา เปลี่ยนความคิดในเดือนพฤษภาคม มาเสงจะชงกับกุลแต่ในดวงมีภาคีจะไม่ชงสรุปง่ายๆนะครับเช่นคนจะมาทำร้ายเราก็เปลี่ยนความคิดมาช่วยเราแทน แต่ถามว่ามันก็จะมีความยุ่งยาก อาจจะมีชงหน่อยนิดๆหน่อยๆทำให้เราหงุดหงิดใจแต่ผลสุดท้ายก็ มาร่วมมือกันแล้วทำให้เกิดประโยชน์ อ่าเอาง่ายๆนะครับที่มีทองหรือมีไฟอ่ะ มันจะมีการขยับแน่นอน จะมีการขยับแต่ใครขยับมากถ้าใครถ้าจะมีการขยับมากก็คือในดวงใครมีมาเมียมาแม่ในดวงใครมีละกาฉลูอันนี้จะขยับเยอะหน่อยแต่ถ้าไม่มีก็ขยับนิดหน่อยแต่ก็มีการขยับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับในเดือนพฤษภาคมมะเสงมันจะร่วมมือกับละกากับฉลู มันจะกลายเป็นทองอันยิ่งใหญ่มะเสงมันจะร่วมมือกับมาแม่กับมาเมียจะกลายเป็นไฟอันยิ่งใหญ่แต่ถ้าในดวงเราไม่มีนักษัตรเหล่านั้นมันร่วมมือกับใครไม่ได้ นึกภาพออกไหมมันร่วมมือกับใครไม่ได้มันจึงเป็นไฟเป็นทองไม่ได้แต่ถ้าในดวงเราตั้งรับแบบมีมาเมียมาแม่อยู่ในดวงเรามีละกาฉลูอยู่มะเสงเนี่ยถึงจะทำงานรูปแบบต่างๆที่มะเสงสังกัดอยู่ แต่มะเสงทำงานสองอย่างคือไฟกับทอง เออประมาณนี้เนาะไตภาคี นะให้สังเกตแค่มะเสงตัวเดียวนะ คนอื่น ไอตัวอื่นไม่ต้องไปมองมันนะ ไตภาคีทองนะ หรือไตทิศไฟเห็นไหม มะเสงก็สังกัดอยู่ในไฟด้วย เนี่ยมะเสงทำงานสองอย่าง เพราะฉะนั้นใครที่มีมะเสงอยู่ในดวงแสดงว่าเป็นคนที่ทำงานหลายแบบไง เวลาเขาทายใครมีมะเสงก็ทำงานหลายรูปแบบคุณจะเป็นอะไรได้หลายอย่างมากอาจจะมีงานที่มากกว่าหนึ่งอย่างก็ได้ เพราะขนาดไตทิศไตอะไรต่างๆยังกลายเป็นแบบนี้เลยนะครับ